อยากจะถามถึงการปฏิบัติ ของญาติโยมเราทั้งหลาย ซึ่งในธรรมานี้ แน่ใจแล้วหรือยัง การทำกรรมฐานนี้ทำอย่างนี้พากันมีความแน่ในใจแล้วหรือยัง เพราะว่า อาจารย์ที่สอนกรรมฐานนี้ทุกวันนี้มาก มีทั้งพระสงฆ์ด้วยมีทั้งฆราวาส หลายคนเป็นอาจารย์กรรมฐาน อย่างนั้นว่าญาติโยมจะลังเลสงสัยในการกระทำเนี่ยจึงได้ถามอย่างนั้น ถ้าเรื่อง ของพุทธศาสนา คำสอนของพระที่เราปฏิบัติเนี่ย ไม่มีอะไรอื่นจะยิ่งไปกว่านี้อีกแล้วถ้าเราเข้าใจให้ชัดเจน จะทำจิตใจเราให้สงบได้เป็นมั่นคงอ่ะ การทำ จิตให้สงบเรียกว่าการทำสมาธิหรือเรียกว่าการทำกรรมฐาน จิตของเรานี้มันเป็นสิ่งที่กลับกรอกมาก ดูที่เราทำกันมาเห็นไหมล่ะ บางวันนั่งพับเดียวก็สงบแล้ว นะ บางวันนั่งยังไงมันก็ไม่สงบมันดิ้นออกมาอยู่จนได้ บางวันก็สบาย บางวันมันก็ไม่สบายนี้ นี่มันคือแสดงอาการขึ้นมาให้เราเห็นอย่างนี้ และให้เข้าใจว่า มรรค แปดประการนั้น มันรวมอยู่ที่ศีล สมาธิปัญญา ไม่ได้รวมอยู่ที่อื่น เมื่อเรารวมเข้ามาแล้วมันมีศีลมีสมาธิมีปัญญา เช่นเราทำปัจจุบันนี้ก็คือเราทำมรรคให้เกิดขึ้นนั่นเองไม่ใช่อื่นไกลนะ วิธีการนั่ง ท่านให้ดับตา ไม่ให้มอง เห็นสิ่งต่างๆก็เพราะว่า ท่านจะให้ดูจิตของเรานั่นเอง มองดูจิตของเรา เมื่อหากว่าเราดับตาเข้าไปนะมันจะกลับเข้ามาข้างใน มันจะมีความรู้หลายๆอย่างเกิดขึ้นมาในที่นั่น นี้ก็เป็นวิธีอันหนึ่ง ที่จะเป็นวิธีที่ให้เกิดปัญญาคือสมาธิ เมื่อเรานั่ง ดับตา ให้ยกความรู้ขึ้น เฉพาะ ลมหายใจ อารมณ์หายใจเป็นประธาน เดี๋ยวก็น้อมความรู้สึก ตามลมหายใจ นะ เราจึงจะรู้ว่าสติมันจะมารวมอยู่ตรงนี้ ไอ้ความรู้มันจะมารวมอยู่ตรงนี้ความรู้สึกมันจะมารวมอยู่ตรงนี้ อะไรเมื่อมรรคนี่มันสามัคคีกันเมื่อไร เราจะได้มองเห็นว่าลมเราเป็นอย่างนี้ ความรู้สึกเราเป็นอย่างนี้ จิตเราเป็นอย่างนี้ อารมณ์เราเป็นอย่างนี้เราถึงจะรู้จัก ที่รวมของสมาธิ รวมแห่งมรรคสามัคคีในที่อันเดียวกัน เมื่อเราทำสมาธิ กำหนดจิตตรงกับลม นึกในใจว่าที่นี่เรานั่งอยู่คนเดียว รอบๆข้างมันนี่ไม่มีใครไม่มีอะไรทั้งนั้นเนี่ย ทำความรู้สึกอย่างนี้ เรานั่งอยู่คนเดียว ให้กำหนดอย่างนี้ จนกว่าจิตของเรามันวางข้างนอกหมด รู้ลมออกอย่างเดียวเท่านั้นนะมันวางข้างนอก อย่ามีความนึกว่าคนนี้นั่งอยู่ตรงโน้นคนนี้นั่งอยู่ตรงนี้อะไรวุ่นวายเนี่ยมันไม่เข้ามา เราเบี่ยงมันออกเสียว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่ มีแต่เราคนเดียวนั่งอยู่ตรงนี้ จนกว่าทำสัญญาอย่างนี้ให้มันหมดไป จนกว่าที่ไม่มีความสงสัยในรอบๆข้างเหล่านี้เราก็กำหนดลมเข้าออกอย่างเดียว เราปล่อยลมให้เป็นธรรมชาติปล่อยลมออกเข้าให้เป็นธรรมชาติ อย่าไปบังคับลมให้มันยาว อย่าบังคับลมให้มันสั้น อย่าไปบังคับลมให้มันแรง อย่าไปบังคับลมให้มัน ไม่แรง ปล่อยสภาพมันให้มันพอดีแล้วก็นั่งดูลมหายใจนี่เข้าออก เมื่อมันปล่อยอารมณ์ข้างนอก เสียงรถยนต์ก็ไม่รำคาญ เสียงอะไรก็ไม่รำคาญ ไม่รำคาญสักอย่างหนึ่งข้างนอก จะเป็นรูปเป็นเสียงไม่รำคาญทั้งนั้นนะเพราะว่ามันไม่รับ แล้วมันมารวมอยู่ที่ลมหายใจแล้ว ถ้าจิตของเราวุ่นวายกับสิ่งต่างๆมันไม่ยอมรวมเข้ามา ก็ต้อง เอ่อ สูดลมเข้าให้มากที่สุด จนกว่าไม่มีที่เก็บ แล้วปล่อยลมออกให้มากที่สุดจนกว่ามันหมดในท้องเรา สักสามครั้งก็ตั้งหรือความรู้ใหม่ ดูลมอีกต่อไป เราตั้งขึ้นใหม่พักหนึ่งมันก็สงบไป เป็นธรรมดาของมันสงบไป อีกสักพักหนึ่งอีก มันก็ไม่สงบอีกอย่างนี้ก็มีวุ่นวายขึ้นมาอีก เมื่อมันเป็นเช่นนั้นขึ้นมาอีกแล้วก็ กำหนดจิตใจเราให้ตั้งมั่นแล้วก็ สูดลมเข้าให้มากที่สุด หายลมออกไปให้หมดในท้องเรา แล้วก็สูดลมเข้ามาให้มากที่สุดพักหนึ่งแล้วก็ตั้งใหม่อีก กำหนดลมนั้นต่อไปอีก แล้วก็กลับมาตั้งสติ กับลมหายใจออกเข้า ทำความรู้สึกต่อไปอีกอย่างนี้ นาในเมื่อเป็นเช่นนี้ หลายครั้ง ได้ชำนาญ มันจะวางข้างนอกมันจะไม่มีอะไร อ่าไออารมณ์ข้างนอกก็จะส่งเข้ามาไม่ถึง เมื่อส่งเข้ามาไม่ถึงเราก็เห็นจิตของเรา จิตเนี่ยคือความรู้สึก หนึ่งเรื่องอารมณ์หนึ่งเรื่องอารมณ์หนึ่ง นี่ อยู่ที่ปลายจมูกเรานี่ สติ ตั้งมั่น ดูลมเข้าออกสบาย ต่อไปอีก ลมนี่ถ้าจิตสงบแต่ลมนี่มันหยาบแล้วมันจะน้อยเข้ามามันน้อยเข้าไปน้อยเข้าไปทุกทีนะ อ่ามันน้อยเข้าไปอารมณ์มันละเอียด อารมณ์ละเอียดมันจะน้อยไปน้อยไปร่างกายเราก็เบาจิตเรามันก็เบาขึ้นมันก็วางอารมณ์ข้างนอกดูข้างในต่อไป ต่อนั้นไปไอ้ความรู้ข้างนอก มันจะรวมเข้าข้างใน เมื่อรวมเข้าข้างในแล้วไอ้ความรู้สึก อยู่ในที่มันรวมกันเมื่อลมหายใจนั้น มันจะเห็นลมชัด เห็นลมออกลมเข้าชัด และมันจะมีสติชัด และจะเห็นอารมณ์ชัด ชัดขึ้นทุกอย่าง ในตรงนั้นมันจะเห็นศีลเห็นสมาธิเห็นปัญญาโดยอาการมันรวมกันอยู่ นี่เรียกว่ามัคคะสามัคคีเมื่อความสามัคคีเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็ ไม่มีอาการที่วุ่นวายในจิตใจของเรามันก็รวมลงเป็นหนึ่ง เรียกว่าสมาธิ เมื่อเรามองในที่อันเดียวคือลมหายใจเข้าออกนั้น มันจะมีความมันจะมีความรู้สึกเห็นชัดหนึ่งลม เพราะว่าเรามีสติอยู่เสมอจะเห็นลมชัด เห็นลมชัดเห็นสติมันมีสติชัดขึ้นมาและมีความรู้สึกชัดขึ้นมา หลายอย่างเห็นจิตอยู่ในที่นั่นรวมเป็นอันเดียวกัน เช่นนี้มีความรู้สึกเข้าข้างในไม่ไม่ส่งออกไปข้างนอก ข้างนอกคล้ายๆมันหมด ไม่มีใครไปทำงานอะไรอยู่ข้างในบ้านนะ รวมเป็นก้อน สบายที่ความรู้สึกนั้น วางจากข้างนอกบางทีมันก็มีความรู้สึกอยู่กับลมหายใจ นานไปดูลมหายใจเข้าไปอีกจนกว่าที่มันละเอียดเข้าไปอีกแล้ว ความรู้สึกนั้นมันจะหมดไปหมดไปจากลมหายใจก็ได้ ลมหายใจเนี่ย หมดไปจากลมหายใจก็ได้มีความรู้สึกอันหนึ่งขึ้นอีกมา ลมหายใจแล้วมันจะหายไป คือมันละเอียดจนเกินไปละลมบางทีลมนั่งเฉยๆอย่างเงี้ย ลมไม่มี แต่ว่ามันมีอยู่ เหมือนว่ามันไม่มีเพราะอะไร เพราะว่าจิตตัวเนี้ยมันละเอียดมากที่สุดมันมีความรู้เฉพาะของมันนี่เหลือความรู้อันเดียว ถึงลมมันหายไปแล้ว นะไอ้ความรู้ที่ว่าลมมันหายไปก็ตั้งอยู่ จะเอาอะไรเป็นอารมณ์อีกต่อไปนั้นเอาความรู้นี่แหละเป็นอารมณ์ต่อไปอีกอารมณ์ที่ว่าลมไม่มีลมไม่มีอยู่อย่างนี้เสมอนี่เรียกว่าไอ้ความรู้อันหนึ่งตั้งขึ้นมาอีก ในจุดนี้ บางคนชอบจะ มีความสงสัยขึ้นมาก็ได้เพราะตรงนี้มันจะ เกิดนิมิตขึ้นมาก็ได้ เสียงก็มีก็ได้รูปก็มีได้มันมีทุกอย่างไอ้สิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะมันเกิดขึ้นมาได้ตรงนี้ เมื่อหากว่านิมิตเกิดขึ้นมาตรงนี้บางคนมันก็มีบางคนก็ไม่มี ทีนี้ท่านจึงตั้งใจให้ดีตั้งสติให้มาก บางคนก็เห็นว่า ลมหายใจไม่มีแล้วตกใจ ตกใจเพราะธรรมดามันมันลมไม่มีอยู่ เมื่อเราไปปรากฏที่ว่าลมไม่มีแล้วก็ตกใจว่าลมไม่มี กลัวว่าเราจะตายก็ได้อย่างนี้ ตรงนี้ก็ให้ตั้งความรู้สึกขึ้นมาอันนี้มันเป็นอย่างนี้ของมัน เราจะดูอะไรดูลมไม่มีนั่นอีกต่อไปเป็นความรู้ นี่ท่านจัดว่าเป็นสมาธิอันแน่แน่ว ที่สุดของสมาธิแน่มีอารมณ์เดียวแน่นอน ไม่หวั่นไหวเมื่อสมาธิ ถึงจุดนี้ จะมีความแตกต่างสารพัดอย่างที่จะมันรู้ในจิตของเราบางทีก็ ร่างกายนี่บางทีมันเบาที่สุด เมื่อมันเบาที่สุดบางทีก็ ไม่มีไม่มีร่างกาย คล้ายนั่งอยู่อากาศอย่างนี้ เบาทั้งหมดมองนึกดูที่ไหนไม่มีแล้วอยู่กลางอากาศอย่างนี้ ถึงแม้อาที่เรานั่งอยู่เนี่ย ก็เปล่าทั้งนั้นว่าง อันนี้มันเป็นของแปลกอันนี้ อันนี้ก็ให้เข้าใจว่าอันนี้ไม่เป็นอะไร เราทำความรู้สึกอย่างนั้นไว้ให้มั่นคง เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง เพราะว่าไม่มีอารมณ์อะไรมาเสียดแทง อยู่ไปเท่าไรก็ได้ ไม่มีรู้สึกเวทนาเจ็บปวดอะไรอยู่อย่างนี้ การทำสมาธิเมื่อถึงที่นี่ เราจะออกจากสมาธิก็ได้ไม่ออกก็ได้ ออกจากสมาธินี่ก็ได้ออกสบายออกอย่างสบาย ไม่ออกเพราะว่าขี้เกียจ ไม่ออกเพราะว่าเหน็ดเหนื่อย ออกเพราะว่าสมควรแล้วก็ออกมาถอยออกมา อย่างนี้ อยู่สบายออกมาสบายไม่มีอะไร นี่เรียกว่าสมาธิที่สมควรมามันเสร็จสบาย ถ้าเรามีสมาธิอย่างนี้ อย่างนั่งวันนี้มันเข้าสมาธิจนสัก สามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งนะ จิตใจของเราจะมีความเยือกเย็นไปตั้งหลายวัน เมื่อเมื่อจิตเยือกเย็นหลายวันนั้นจิตเราสะอาด เห็นอะไรจะรับพิจารณาทั้งนั้น อันนี้มันเป็นเบื้องแรกของมันต่อไป นี่เรียกว่าผลเกิดจากสมาธิ สมาธินี่ มีหน้าที่ทำให้สงบ นะสมาธินี่ก็มีหน้าที่อย่างหนึ่ง ศีลนี่ก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งปัญญานี่ก็มีหน้าที่อย่างหนึ่ง อาการที่เรากำหนดในที่นั้นน่ะมันจะเป็นวงกลมอย่างนี้ ตามที่ปรากฏในใจของเรา มันจะมีศีลอยู่ตรงนี้มีสมาธิตรงนี้มีปัญญาตรงนี้นะ เมื่อจิตเราสงบแล้วนะมันจะมีการสังวรสังรวมเข้า ด้วยปัญญาด้วยกำลังสมาธิ เมื่อสังรวมเข้าละเอียดเข้านะ มันจะเป็นกำลังนะ มันจะไปทำกำลังช่วยศีลให้บริสุทธิ์ขึ้นมามากๆเมื่อศีลบริสุทธิ์ขึ้นมามากๆแล้วมันก็ช่วยให้สมาธิเกิดขึ้นมาก ให้ดีขึ้นมากเมื่อสมาธิเป็นแล้วจะช่วยปัญญามันจะช่วยกันอย่างนี้ เป็นไวยพจน์ซึ่งกันในกันต่อไปรอบอย่างนี้ จนกว่าว่ามรรคคือศีลสมาธิปัญญานี่รวมเป็นก้อนเดียวกันแล้วนะทำงานสม่ำเสมอกันแล้วนะ เป็นต้นจะต้องรักษากำลังอย่างนี้ อันนี้เป็นกำลังที่จะเกิดวิปัสสนา คือปัญญา ถึงแม้ว่ามันจะสงบหรือไม่สงบเราก็มีกำลังแล้วเออไอ้ไม่สงบนะมีไปยึดมั่นมันเลย สงบควรไปยึดมั่นมันเลยเช่นนี้ เราจะได้ปล่อยภาระอันนี้ใจเรามันจะเบา จะได้อารมณ์ที่ดีก็เรียกว่าสบายใจ อารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็เรียกว่า สบายใจ มีความสงบอยู่อย่างนั้น นี่อีกอันหนึ่ง วันนี้ บอกว่าเราหยุด ทำกรรมฐานแล้ว วันนี้เราหยุด ทำกรรมฐานแล้ว จิตที่ไม่ฉลาดก็วางเลย ไม่มีความรู้สึกนึกคิดในการงานของเราไอ้ความเป็นจริงนั้น เมื่อเราจะออกจากสมาธิเราก็รู้จักว่าเราออก ออกมาแล้ว วางเป็นปกติไว้ให้มีความรู้สึกมีสติ ติดต่อกันเสมอ นะนะ นะไม่ใช่ว่า เราจะทำความสงบเพียงว่าเรานั่งสมาธิ เพราะว่าสมาธิคือความตั้งใจมั่น เราเดินอยู่แล้วก็ทำใจเราให้มั่นให้มีอารมณ์มั่นเสมอมีสติสัมปชัญญะอยู่ไปเสมอ ออกจากที่นั่งนี่แล้ว โอ้เราได้ยินเสียงตาเห็นรูปจะเดินไปนั่งรถไปก็ตามเถอะให้รู้สึกว่าอะไรที่มันชอบไม่ชอบใจเกิดขึ้นมาเป็นอารมณ์ก็มีความรู้สึกว่าอันนี้มันไม่แน่ อันนี้มันไม่เที่ยงตลอดเวลาอย่างนั้น จิตสงบเช่นนี้ จิตสงบเช่นนี้แล้ว เราจะต้องเอาจิตอันนี้ พิจารณาอารมณ์ เช่นว่า ให้รูปร่างกายทั้งหมดนี้ก็ต้องพิจารณา ถ้าพิจารณาเมื่อใดก็ได้เรานั่งสมาธิก็ได้เราอยู่บ้านก็ได้เราทำงานอยู่ก็ได้อะไรอะไรเราก็ได้ เรานั่งพิจารณาอยู่เสมอ แม้เห็นต้นไม้ใบไม้ที่มันร่วงลงมาอย่างนี้ เราเดินไปก็เห็นใบไม้มันร่วงลงมาอย่างนี้ อันนี้มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะนี่นะเหมือนกับเราเหมือนกันแหละ เนี่ย เมื่อมันแก่มาแล้วมันก็ร่วงไปใบไม้ก็เหมือนกันเราก็เหมือนกันอย่างนั้น ไอ้คนโน้นก็เป็นอย่างนี้คนนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะนี่เรียกว่ายกขึ้นสู่วิปัสสนา จะมีการพิจารณาอยู่อย่างนี้เรื่อยไปถึงการยืนการเดินการนั่งการนอนมีสติติดต่อกันเรื่อย สม่ำเสมอ นี่เรียกว่าการฝึก กรรมฐานที่ถูกต้อง เราต้องสะกดรอยติดตามอยู่เสมอ ที่เราทำกันอยู่วันนี้ วันนี้หนึ่งทุ่มเนี่ยมาทำสมาธิกัน อย่างนี้ นั่งใน ชั่วโมงหนึ่งก็หยุดกัน ใจก็เลยหยุดได้ไม่พิจารณาอะไรเลยอย่างนี้ไม่ได้ หยุด การหยุด การกระทำนี้หยุดในพิธีกรรมเฉยๆไอ้ความรู้สึกติดต่อกันเสมอ เรื่อยๆอาตมาเคยให้ความเห็นบ่อยว่าเหมือนหยดน้ำ เหมือนหยดน้ำเราทำให้ติดต่อกันเหมือนหยดน้ำเพราะว่าเรามีสติไม่สม่ำเสมอกันบางทีเราไม่ได้ทำเลย การกระทำนั้นไม่ใช่อย่างอื่นทำจิตทำ ไม่ใช่ร่างกายที่ทำจิตเป็นคนทำ จิตเป็นผู้ปฏิบัติ ถ้าเราเข้าใจอย่างนั้น ไม่ต้องไปนั่งสมาธิเราจิตเราก็รู้สมาธิ จิตเป็นคนทำการปฏิบัตินี้ ให้เราเห็นในจิตของเราเช่นนั้น เมื่อเห็นเช่นนั้นเราจะทำความรู้ในจิตของเราไว้สม่ำเสมอแม้เราจะยืนก็ตามจะเดินจะนั่งจะนอนก็ได้ความรู้สึกก็มันมีอยู่อย่างนั้น เหมือนน้ำที่มันเป็นหยดหยดอย่างเงี้ยมันไม่ติดต่อกัน ถ้าเราทำสติให้มันติดต่อกันเช่นนั้นมีความรู้สึกอยู่อย่างนั้น มันจะเป็นน้ำที่มันติดต่อกันเนี่ยติดต่อกันเนี่ยมันจะเป็นสายน้ำตลอดเวลา มีสติอยู่ทุกเมื่อ มีอารมณ์สม่ำเสมออยู่ทุกเมื่อ ความผิดเกิดขึ้นมารู้ทุกเมื่อ ถูกเกิดขึ้นมารู้ทุกเมื่อ ความสงบเกิดขึ้นมารู้ทุกเมื่อวุ่นวายเกิดทุกอย่าง เรียกว่ามีสติอยู่สังวรอยู่สังรวมอยู่สม่ำเสมอนี่ อย่าอยู่ที่ไหนก็เรียกว่ามันเป็นอยู่อย่างนั้น อันนี้ถ้าทำจิตอย่างนี้เนี่ยการทำภาวนานั้นเร็ว เร็วมาก ดีมากเกิดเร็ว อย่าไปติดกันอย่างนั้นมากเดี๋ยวนี้มี อ่ะไปทำวิปัสสนากรรมฐานกัน เข้าสามวันก็มี เจ็ดวันก็มีไม่ต้องพูดกันไม่ต้องอะไรกันเนี่ย สิบวันก็มีสิบห้าวันก็มี แล้วก็ออกมานะ เราออกมาแล้วก็นึกว่าเราได้ไปทำวิปัสสนาแล้วดีแล้ว ออกมาก็ไปเต้นรำทำเพลงกันสนุกสนานอย่างนี้หมดแล้ว เนี่ยทำอย่างนี้มันจะมีอะไรเล่ามันก็ไม่มีอะไรซะแล้ว นะ ไปทำความชั่วต่างๆทำจิตให้เรา กระทบกระเทือนเสียหายหมดแล้ว ปีหน้ามาอีก ไปทำกรรมฐานอีกเจ็ดวัน สิบห้าวันเดือนหนึ่ง พอเสร็จแล้วก็ออกไปอีกแล้วไปเต้นรำอีกแล้วไปร้องเพลงอีกแล้วไปกินเหล้าอีกแล้ว อย่างนี้มันไม่ใช่การปฏิบัติเป็นปฏิปทานะเนี่ยเป็นปฏิปทานะ ฉะนั้นเราต้องพยายามละเห็นโทษมันนะ เห็นโทษในการดื่มสุรา เห็นโทษในการเข้าบาร์ เห็นโทษในการทำทุกสิ่งทุกอย่างมันจึงออกได้ มันจึงถอนตัวมาได้ความสงบนั้นจึงจะมีไม่มีโทษแต่ความสงบจึงจะมีนะ อันนี้เรียกว่าเราทำที่ถูกต้องที่เราทำอีกเจ็ดวันเข้าไป สามวันไม่ต้องพูดอะไรกันนะ ไม่พูดเจ็ดวันมาพูดอยู่ตั้งเจ็ดเดือน มาร้องอยู่ตั้งเจ็ดเดือน ไม่พูดเจ็ดวันเท่านั้นนี่ มันจะคุ้มกันไงเล่า นี่ขอให้ทายกทายิกาเราทั้งหลายท่านผู้รู้ทั้งหลายให้ให้เข้าใจอย่างนี้ นี่พยายามทำให้มันติดต่อกันเห็นโทษในสิ่งนั้นเนี่ยมันติดต่อกันเสมอเรื่อยๆแต่นั้นเนี่ย กิเลสมันก็จะหมดได้ อย่างนั้น ได้เจ็ดวันไม่พูดเลย ไม่เล่นเลยอีกสี่ห้าเดือนเล่นเล่นทั้งนั้นไม่สังวรสังรวมก็หมดเท่านั้นไม่มีเหลือนะ ขนาดเราไอ้หาเงินน่ะ หาเงินวันนี้ ได้ สามปอนด์ ต้องมาซื้อกินหมดห้าปอนด์วันนี้ มันจะมีเงินที่ไหนก็หมดเท่านั้น อันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้น อันนี้เตือนนะขอโทษเลยนะ ขอโทษด้วยนะ ต้องพูดไปอย่างนั้นอาตมาพูดเนี่ย ไอ้ที่เห็นผิดเนี่ยมันต้องเห็นให้ชัดเจนมันจึงเลิกมันได้ที่เรามาทำกันนี่ก็จะมาทำเพื่อจะไม่ให้ไปทำความผิดอีกต่อไป ทำความผิดทำไมทำความผิดมันเดือดร้อนมันไม่ดีมันไม่สงบอย่างนั้น ก็ต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าทำเจ็ดวันไม่พูดกันเนี่ย แต่เล่นกันเดือนสองเดือนสั้นเล่นกันเท่านั้น แม้จะถึงเจ็ดวันมันจะคุ้มอะไรเมื่อไหร่นะ นี่ก็ทำไปอย่างนั้นแหละ นี่กรรมฐานหลายแห่งเคยเป็นอย่างนี้แต่ต้องมีชีวิตของเราให้มีความสงบระงับเรื่อยติดต่อกันไปเรื่อยๆอย่างนั้น ไม่ว่าจะกรรมฐานเนี่ย ไม่ว่าจะกรรมฐานมันจะหายไปต้นไม้แล้วก็เอาที เอามาปลูกลงวันนี้เดี๋ยวสามวันถอนออกมาไปปลูกตรงนั้นอีก ปลูกตรงนั้นเดี๋ยวสามวันถอนอีกไปปลูกตรงนั้นอีกตายเลยไม่ได้กินนะ ต้นไม้ก็ตายกรรมฐานก็หมดเหมือนกันอย่างนั้น เข้าใจเลยนะ อย่างนั้นนะ เออ ไปพิจารณานะ กลับไปเนี่ยเอาต้นไม้ไปปลูกก็ได้ ปลูกตรงนี้ในสามวันถอนออกไปปลูกตรงนั้น ในสามวันถอนอีกปลูกนั้นน่ะ ไม่ได้กินแต่ตายหมดไม่มีเหลือแล้ว กรรมฐานก็เหมือนกันไอ้นั่งกรรมฐานเจ็ดวันเนี่ยออกมาเล่นอยู่เจ็ดเดือนปล่อยจิตไป ทำสกปรกหมด เออเรื่องก็เจ็ดวันก็มาทำกรรมฐานนี่ไม่พูดใช่ เออ แล้วก็เลิกอีก มันก็ต้นไม้แหละตายหมดไม่มีเหลือแล้วกรรมฐานไม่เกิดนะต้นไม้ก็ไม่เกิด ปลูกนี่สามวันถอนไปปลูกตรงนั้น ปลูกตรงนั้นสามวันนะถอนไปปลูกตรงนี้ตายไม่มีเหลือแล้ว ไม่ว่าไม่รู้ไม่รู้นะ นึกว่ามีต้นไม้เมืองนี่ต้นไม้เมืองไทยแลนด์ตายให้หมดไม่มีเหลือแล้ว ถ้าทำอย่างนั้นกรรมฐานก็เหมือนกันเนี่ย นี่ เราไปทำสักเจ็ดวัน มาปล่อยมันไปเล่นความสกปรกอยู่เจ็ดเดือน เนี่ยมันเต็มทีซะแล้ว อืม ก็คิดได้อีก ไปเข้ากรรมฐานอีกเถอะ นะนี่ก็มาเข้ากรรมฐานอีกไม่พูดทำอะไร เนี่ยพอแผลมันจะหายออกไปอีกแล้วไปเล่นอีกหกเดือนเจ็ดเดือนแล้ว ก็กลับมาอีกอย่างนี้แต่มาว่าทำไม่ได้ผลเนี่ยลองดูนะ กลับไปนี่เอาต้นไม้ไปปลูกก็ได้ปลูกตรงนี้สักสามวัน วันที่สี่ไปถอนอีกไปปลูกตรงนั้น อาตมาเห็นมันตายลองลองดูก็ได้นะ เข้าใจไหมล่ะ อาตมาไม่ค่อยอยากจะมาเทศน์เทศน์มันอดไม่ได้มันสงสารโยม โยมทำผิดอยู่แล้วก็ไม่บอกไม่ได้ใจมันสงสารคน แต่ไปบอกโยมบางทีคนบางคนก็ไม่ค่อยสบายใจ นึกว่าไปว่าให้เขาไอ้ความเป็นจริงไม่ได้ว่าหรอก แต่ที่ไหนมันผิดก็ช่วยให้รู้จักนะแน่ แต่คนบางคนคิดว่าว่าให้เราแล้วว่าให้เราแล้วเงียบไม่ได้ อย่างนั้นอาตมาถึงนานๆมาเทศทีหนึ่ง นะเทศทุกวันทุกวันโยมจะเดือดร้อนมั้งนะไม่ใช่โยมเดือดร้อนกิเลสมันเดือดร้อน เท่านั้นเนี่ย วันนี้จ้ะ ตอนนี้พูดตรงนี้นะนะ